สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เดือดไม่ไหว เปิดโผ 2 คู่ชูโรงศึก ONE ลุมพินี 65 จ้าวเสือใหญ่แลกอาวุธผึ้งหลวง ยอดไอคิว รีแมตช์อิลยาส ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @PK24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เปิดโผโปรแกรมเดือดศึก ONE ลุมพินี 65 ที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคมนี้ โดยล่าสุดได้มีการเผยโฉม 2 คู่ชูโรง ออกมาเรียกน้ำย่อยแฟนมวยทั่วประเทศเป็นที่เรียบร้อย ได้แก่คู่เอกนำรายการจ้าวเสือใหญ่ ม.กรุงเทพธนบุรี พบผึ้งหลวง บ้านแรมบ้า ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ และคู่เอกภาคอินเตอร์ ยอดไอคิว เปิดศึกภาค 2 กับอิลยาส มูซาเอฟ มวยหมัดหนักจากรัสเซีย ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ คู่เอกนำรายการเป็นการโคจรมาพบกันของสองนักชกจอมบู๊ระหว่างจ้าวเสือใหญ่ นักสู้ผู้มีดีกรีด้านศิลปะแม่ไม้มวยไทยวัย 22 ปีจากเมืองกรุง เผชิญหน้าผึ้งหลวง มวยเดือดผู้ไร้พ่ายวัย 24 ปีจากอุบลราชธานี ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท สำหรับจ้าวเสือใหญ่ผลงานล่าสุดเพิ่งสะดุดพ่ายก้องธรณี ส.สมหมายไปแบบสุดมัน ชนิดได้รับโบนัสด้วยกันทั้งคู่ ในศึก ONE ลุมพินี 58 เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยครั้งนี้จะต้องเจอศึกหนักรับมือของแรงอย่างผึ้งหลวง ที่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น 6 ไฟต์รวด และมุ่งมั่นเก็บชัยชนะไฟต์ที่ 7 ติดต่อกันให้ได้ในไฟต์นี้ เพื่อขยับเข้าใกล้ความฝันสู่การพิชิตสัญญานักกีฬา ONE และคู่เอกภาคอินเตอร์เป็นการเปิดศึกล้างตาระหว่างยอดไอคิว นักสู้เชิงดีวัย 22 ปีจากบุรีรัมย์ เปิดโอกาสให้อิลยาส มูซาเอฟ คู่ปรับเก่าวัยเดียวกันจากรัสเซียได้แก้มือให้หายคาใจ ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท โดยคู่นี้เคยปะทะกันมาแล้วในศึก ONE ลุมพินี 44 เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว และเป็นยอดไอคิวที่เบียดเอาชนะมาได้แบบไม่เอกฉันท์ก่อนจะสานต่อฟอร์มร้อนแรง เอาชนะจอมเก๋าอย่างรัฟฟี่โบอิก ได้ในไฟต์ต่อมาในศึก ONE ลุมพินี 49 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา และหวังกลับมาย้ำแค้นจอมแสบจากรัสเซียให้ได้อีกครั้ง เพื่อทำสถิติเก็บชัยชนะเป็นไฟต์ที่ 3 ติดต่อกัน แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 20:30 น.รวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ